ก็ เออ ก็ไม่ยากอะไรนะรูปแบบ ก็จะมีประโยคมาแล้วก็อาจจะให้เราเติมคำบ้าง นะให้เราเติมคำ เช่นเติมฟาแอลลงไป ในประโยค
เลือกมาเติม
หรือว่า ให้เติมมัฟอูลุนบิฮีไป หรืออาจจะมีคำมาให้แล้วก็ เดี๋ยวจะง่ายไปกลัวว่า เอาคำมาให้แล้วก็บอกจงเอาคำเหล่านี้ไปเติมในประโยคที่สมบูรณ์อ่าอย่างนี้มันก็พอจะ เอาก็ลองดูนะจะลองดูอินชาอัลลอฮ์
โยงเส้นก็ได้อาจารย์
โยงเส้นนะ <laughs> โยงเส้น สำหรับ <laughs> สำหรับผู้ใหญ่ <laughs> สำหรับเด็กต้องเขียนแต่ผู้ใหญ่เฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้น โยงเส้น เช่นอาจจะถามว่า ให้ให้แจ้งว่าในประโยคเนี่ย ตัวนี้เป็นเฟียอะไรเป็นเฟียมาดีตัวนี้เป็นเฟียอะไร แล้วก็ในประโยคนี้หรืออาจจะมี ประโยคมาสักชุดหนึ่งแล้วก็ ให้ดึงจากประโยคจากข้อความเหล่านี้ เอาอะไรเอาฟาเอนมาตัวหนึ่งเอามาฟูลมาตัวหนึ่งเอาเฟียมาดีมาเฟียโมดอและเฟลุลอัมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อาจจะให้หัด แต่งประโยคมามั่งอะไรเงี้ย พร้อมหรือเปล่าหรือจะไปอาทิตย์นู้น ฮะ ได้นะ ฮะ อ๋อจะเข้าบวชแล้วนี่นะ โอ้ วันนี้วันที่อะไรเนี่ย สอง เสาร์นี้เสาร์นี้เสาร์หน้า เอางั้นไปสอบสัปดาห์สุดท้ายเลยไหม วันที่ยี่สิบเก้าไหม
แปด
ฮะ ยี่สิบแปดไหม
วันเสาร์
อ่าวันเสาร์ที่ยี่สิบแปด วันเสาร์ พรุ่งนี้ไม่อ่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ วันเสาร์หน้ามีสอน กลางคืน คืนยาอีสามสี่ พอได้ได้
ยี่สิบเจ็ดดูเดือน
อ่า อ้าวยี่สิบเจ็ดดูเดือนเหรอ
ถ้าเข้าก็วัน
ถ้าดูเดือนเกิดเห็นก็เข้าผล
ก็เข้าวันเสาร์เลย
ใช่ไหมเออ เอาอย่างนี้ดีกว่า
งานเจ้าภาพเนี่ย
เอาวันวันเสาร์หน้า อ่า test เลย
สามหน้า
อ่า test แล้วก็ เอ่อ เสาร์หน้า test หนึ่งครั้ง อัพรายชื่อให้คุณด้วยนะจะใส่คะแนน
เพราะว่าจะ
ทั้งหมดเลย
เรียนเสร็จแล้วค่อยไป
เออเอาชื่อของใครเนี่ยไปด้วยเนี่ยใครรอ
ถ้าเกิดว่า
รออีฟกับเนี่ย
ถ้าเกิดว่า
รออีฟกับอะไรนะ
ไม่ไป
ฟาวิน
ฮะฟาบินอ่าฟาบิน เพราะว่าคุณจะได้ใส่คะแนนได้
จะ รอไปเย็น ก็ดู ใช่ตั้งแต่ ไม่ได้ไม่ไป แต่แต่แต่ ที่เรียนมาแบบ ขึ้นมาที่เลย
อ่าดูตัวอย่างดูตัวอย่าง
จะ จำอยาก รอรถอยาก
อ่าตัมรีนัตข้อหนึ่ง อิสตัคริช คอรยะแปลว่าคอรยะยักรุจูคุรูจุนแปลว่า คอรยะแปลว่า
เข้า
เข้าหรือออก ออกอ่าคอรยะอิสตัครยะเอาอะไร เอาออกมาคอรยะออกอิสตัครยะเอาออกมา
อ่า
จงเอาออกมากุลละ มุบตะดะอิน วะกุลละคอบารินจงเอามุบตะดาแล้วก็คอบัตออกมา
จากประโยค
มีมินัลจุมาลิลอาติยะจากประโยคต่างๆต่อไปนี้
ต่อไปนี้
นะ
อืม
อันที่หนึ่งอัดดาวาตุ มัมลูอะตุน อัดดาวาตุ อัดดาวาตุแปลว่าขวดหมึก มัมลูอะตุน มัมลูอะแปลว่าเต็ม
เต็มขวด
เต็มขวดหมึกนั่นเต็มขวด ใครเคยเรียนวิชาอิมลาบ้างมาลายัมลาอูอัมลายุมลิอูอิมลา นี่แหละ หมวดนี่แหละอิมลาใช่ไหมเขียนคำบอกอ่าบ้านเราก็แปลว่าอิมลาเขียนคำบอก
เขียนบอก
จริงน่าเรียนนะอิมลาอิมลาเนี่ยนะ จะได้เขียนอาหรับเก่งๆ
โอ้โห
อัดดาวาตุมัมลูอะตุนซานียันข้อสองอ่ะ อันไหนเป็นมุบตะดาไหนเป็นคอบัตอ้าวเริ่มครั้งนี้มั่งอ้าวฮัสซันอันไหนเป็นมุบตะดา
แต่ว่าเป็น
อ่าอัดดาวาเป็นมุบตะดา แล้วก็
มัมนู
มัมลูอะเป็นเป็นคอบัต
แต่มุบตะดาต้องมีอลิฟลามนำหน้าตลอด
เอ่อ ส่วนใหญ่จะมีจะเป็น คือมีหลักอยู่ว่ามุบตะดาเนี่ย จะต้องเป็นมะอาริฟะ เดี๋ยวจะไปกันใหญ่เป็นมะอาริฟะก็คือมีอาลิฟลาม หรือเป็นอีดอฟะ คือไปเป็นคำควบกัน อย่างเช่นเราบอกไบตูมุฮัมมัดิน บ้านของมุฮัมมัด ถ้าเราบอกไบตุนบ้านหลังหนึ่งก็ ไม่เป็นมะอาริฟะคือไม่เป็นที่ที่รู้จักไม่เป็นการบ่งชี้แต่ถ้าบอกไบตูมุฮัมมัดิน บ้านของมุฮัมมัดจามีลุนสวยเป็นมุบตะดาคอบัต อัลไบตุจามีลุนหรือไบตุมุฮัมมัดินจามีลุน
อัลยา
เดี๋ยวก่อนเอาเอาเอาตรงนี้ไปก่อน อันที่สอง จามาลอ่านว่า
อัลมิซา ฮุมุฮุฮุมุดิฮุมุดิรุ
อัลมิซาฮุมุดิรุนการหยอกล้อนั้น มุดิรุน มีเป็นนะเป็นพิษเป็นภัยมีโทษ มุดิรยะดุร นะ มีโทษการหยอกล้อ ล้อเล่นเนี่ยบางที มันไม่ใช่เรื่องเล่นไปเล่นเนี่ยอันตรายนะใช่ไหม สมัยก่อนเขามีสุภาษิตเด็กนะนะ อ่าพวกเด็กเลี้ยงแกะ นะ มีไหมเด็กเลี้ยงแกะบ้านเรา นะเด็กเลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะได้ไหมเด็กเลี้ยงแพะ นะไปบอกว่าล้อเล่นใช่ไหม แต่ว่ากลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมามันก็ อัลมิซาการหยอกล้อการล้อเล่น
นะครับแล้ว
มุดิรุนฮะ
ถ้าแบบ เล่าเรื่องแบบโกหกแล้วก็ให้คนอื่นขำอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ พูดเรื่องโกหกให้คนอื่นขำนบีห้าม ไม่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  ไม่ใช่ ต้องการให้ตลกแล้วก็เลยไปพูดเรื่องตลกขบขันเรื่องโกหกไม่ได้ นะนบีห้ามฮาราม แต่ว่า ถ้าพูดให้คนอื่นเขาดีกัน นะในในบางครั้ง ก็เรียกว่าเป็นการ มันไม่เชิงโกหกหรอกเป็นการพูดช่วยคนเขาดีกันอะไรเงี้ย การหยอกล้อหมู่ดิรุนอ่าที่สาม ชาฟี ซาลิซัน
อัน อันมาอันมุฮาเดรุน
อัลมุอัลลิมุ มุอัลลิมุแปลว่าอะไรครูเหมือนกันมุอัลลิมคนสอน
อาจารย์ก็เป็นข้อสอบอันไหนเป็นมุบตะดาครับ
ฮะ อ้าวข้อสองลืมบอก อ้าว
ข้อ
โยน
ข้อหนึ่ง
ข้อสองมีซาเอ้ยมุบตะดาอยู่ไหนเนี่ย
มุ อัลมิซาฮุ
มิซะ
อัลมิซาเป็นมุบตะดา
มิซะ ครับ
นะ มุดิรุนเป็นอะไรเป็นคอบาร์ อันที่สามอ้าว เออเมื่อกี้ไอ้อัลมุอัลลิมุ ฮาดิรุน อัลมุอัลลิมครูนั้นมานะ อัลมุอัลลิมุเป็นอะไร มุบตะดา
มุตดา
ฮาดิรุนก็เป็น เป็นคอบาร์นะ อัลฮาวาอูอ้าวเอออักรอมต่อไป
الهواء متجدد.
อัลฮาวาอูอัลฮาวาอูมุตะจัดดิดุน อัลฮาวาแปลว่า ลม หรืออากาศ มุตะจัดดิดุนแปลว่าอะไรมุตะจัดดิดุน มามานาจดีดใครรู้ว่าจดีดละจดีด จดีดุน ฮาซาจดีดุนวะฮาซากอดีมุน อ่าจดีดุนแปลว่าใหม่ มุตะจัดดิดุนแปลว่ามีใหม่ๆมาตลอด ก็แสดงว่าอากาศถ่ายอะไร
การหายใจ
เทเขาเรียกอากาศถ่ายเท อัลฮาวาอุมุตะจัดดิดุนอากาศถ่ายเท ข้อห้า อัตตาจิรุอ้าวกูอ่านเองซะแล้ว เอาฮัจจี
อัตตาจิรุอามีนุน
ไอ้วะอัตตาจิรุอามีนุนแปลว่าอะไร พ่อค้านั้นเป็นไงมีอะไร อามีนุน
อามีน
มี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 อามาอะไร
อามานะ
มีอามานะคนอามีนก็จะมีอามานะอามานะแปลว่า
อามานะรับผิดชอบ รับผิดชอบ รับผิดชอบ หรือ
นบีเราได้ฉายาคำว่าอัลอะไร
อามีน
อามีนแปลว่าผู้อะไร
ซื่อสัตย์
ผู้ซื่อสัตย์ อามีนมีอามานะ
อ๋ออามานะ
อัตตาจิรุ
อามีนช่องไหนอะ
อามีนุน
อามีนเป็นช่องไหน
พ่อค้าคนนั้น
อามานะอามีนเนี่ยคำเดียวกันแต่
คนที่มีความซื่อสัตย์ มาของดีก็บอกว่าดีของไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี
อามีอามีนุน เป็นคำนาม
อ๋ออามีนหรือว่าอามี
แล้วมีไหมมีไหมพ่อค้าบอกของไม่ดีในร้าน
อามีนุน
คำนาม
อามานะ
เชิญลูกค้ามาเนี่ยของในร้านผมไม่ดีทั้งนั้นเลย
คนละคำใช่ปะ
ผ้าก็เก่าเสื้อก็โบราณ เชิญมาซื้อกันมาไหม
อาก็คือ
ใช่ไหม พ่อค้าก็ต้องมีอามานะ ซึ่ง ยิ่งใกล้วันเกียร์มาเนี่ย
อามีนอามี
คนที่ตายึดอามีนเนี่ย
อามีน
หายากมาก และเป็นบุคคลที่จะได้อยู่ใกล้ชิดนบีด้วยวันเกียร์มาถ้ามีนะ แต่มันค่อนข้างจะค่อนข้างจะเนี่ย ที่ ขายเนื้อให้เราเนี่ยไม่ไม่ต้องพูดก็ได้ อ้าวบางผมขายนะเอ้าแถมให้ไปอีกหน่อยนึง เนี่ยที่จริงมันขีดกว่าอะไรนะ โลกว่าเอ้า ผมคิดแค่นี้แหละอะไรเงี้ย มันก็โลนึงนั่นแหละแกจะไม่ต้องพูดทำไมให้มันเหมือนกับแบบโอ้โหใจดีเหลือเกินแถมจังเลยใช่ไหมเนี่ยพ่อค้า อะไรนะจะได้มาซื้อใหม่อ่าเป็นเทคนิคในการพูดให้ลูกค้ารู้สึกประทับอกประทับใจ นะแต่ว่าถ้าไปหยิบต้องระวังนะ พ่อค้าหยิบในมือไวมาก นะไปซื้อกล้วยลองดูหูถ้ากล้วยเขาก็กองกองอยู่ แหมเอาวีนี้แหละ ดูแบบดีเลยนะคิดราคาแบบของดี
ไม่ถูกว่า
มาถึงบ้านกลายเป็นกล้วยช้ำแล้วช้ำอีก
อืม
ผ่านมือมาไม่รู้ใครต่อใคร นะมาได้ยังไงอ่ะด้วยความไวของพ่อค้า แล้วก็เวลาเขาขายเนื้อ เนื้อเนี่ยเขาจะขายเป็น ราคา มีเนื้อซอฟฟีเนื้อล้วนๆ เนื้อติดกระดูกเนื้อเนื้อที่เป็นเนื้อมันเนื้ออะไรแล้วก็ คือเขาจะคนละราคากัน
ใช่ใช่ไหม
แล้วก็วิธีขายของเขาเนี่ยเนื้อเขาเนี่ย ของเราจะเลาะกระดูกใช่ไหม ขายแล้วก็เลาะกระดูกแต่พวกนั้นสามารถที่จะขายวัวทั้งตัวเนี่ย เนื้อและกระดูกไปพร้อมกัน แล้วก็หมดตัวไปในคราวเดียวกัน ทำได้ไง ฝีมือมาก เราไปซื้อ ซื้อเนื้อโลนึงใช่ไหมเอาเนื้อซอฟรีนะ ใส่อ้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปถึงบ้านกลายเป็น เนื้อแต่ว่าข้างในมีอะไรมีกระดูกชิ้นใหญ่ ซ่อนอยู่แหม ต้องระวังเลย ใครไปซื้อเนื้อ <laughs> ต้องต้องต้องเรียกว่าต้องระมัดระวังมาก คือบ้านเราก็บ้านเราก็เนื้อเขาก็เลาะไอ้ไหมเลาะเนื้อจนหมดแต่งเนื้อสวยๆแล้วก็วางเห็นชัดเจน แต่นุ่นเขา ซื้อเนื้อแล้วบอกเนื้อซอฟรีไม่ยอมต้องเอากระดูกไปด้วย เขาจะชั่งพร้อมกระดูก
ก็หนักสิ
เลยหนัก
ฮะ
หนักเลย
หนักเลย
ยิ่งไปเจอซี่โครงเนี่ยนะเจอกระดูกช่วงกระดูกสันหลังก็แหม ฟันมาให้เราด้วย อ่า อ่าข้อหก ใครจะอ่านต่อข้อหก รออิฟเอาไหมอ่าลองอ่านดู จะได้อ่านภาษาอาหรับเก่งๆ
โอ้มีมีมีสระด้วย
อัลฟะกีรุมุฮตาจุน
ส่วน
ฟะกีรคือคนยากจน นะพวกนี้จนจนมากเลยฟะกีรมุฮตาจเป็นผู้ที่มีความขัดสน มีความต้องการ มุฮตาจคือขัดสนมากก็คือต้องการ มีความต้องการนั่นเองมุฮตาจ
มีความต้องการ
ฟะกีรเป็นได้หรอรออิฟ อัลฟะกีรอิรอบเป็นไงตำแหน่งมันเป็นได้ เป็นมุบตะดา ต้องอ่านอู้เป็นมัรฟูอะแล้วก็มุฮตาจุนเป็นอะไร เป็นคอบัรนะ อัลฟะกีรมุฮตาจุน อ่าต่อไปเอามาข้างนี้มั่ง
จารี
อัลฮิดาอุจดีดุน อัลฮิดาแปลว่ารองเท้า อ่าฮิดาแปลว่ารองเท้า จดีดุนแปลว่าใหม่
นะ
รองเท้านั้นใหม่คู่ใหม่ ตัวไหนเป็นเป็นเป็นมุบตะดาอัลฮิดาเป็นมุบตะดาจดีดุนเป็นอะไร
เข้าไป
อ่าเป็นคอบัต
อัลฮะดี
คอบัต อ่าอันที่แปด
อัน ฟาซีฮะ
อดีก็
ฟาซีฮะ
ฟาซีฮะอะไร
ฟาซีฮะ
ฟาซีฮะตุน อัลฮะดีก็ตุอัลฮะดีก็แปลว่า สวน สวนนั้นฟาซีฮะตุนกว้างขวาง ถ้าสวนสัตว์นะใครใครใครรู้บ้างสวนสัตว์ภาษาอาหรับว่าไง สวนสัตว์
ฮาติยะตุ
นะ ไม่รู้
อะไรอะไร
ฮาดีก็ สวนฮาดีก็ตู้ไฮยาวาน สวนสัตว์
ยะ
นะสู้ใช่ไหมฮาดีก็ตู้ไฮยาวานสวนสัตว์ สวนนั้นเป็นไงกว้างขวางฟาซีฮะตุ อ่ะข้อเก้า
อัล ชะระ อัลชะระ
อัชอะไร อัชชะญะเราะตุมุสมิเราะตุน ต้นไม้ต้นนั้นออกผล มุสมิเราะคือมีผลแล้ว ออกเป็นผลมุสมิเราะตุน มีผลออก
ต้นไม้ นั้นออก ออกลูกแล้ว
เออ ลองมาแต่งประโยคกันหน่อยสิ เวลาพอป่ะอ่าเอาสักหน่อยนึงก่อนหมดเวลา
ชะจาระตุ มุสี
อ่า
มุสี
อ่าครูลบแล้วนะ
ต้นไม้
จำไม่ได้แปลว่าอะไร
มีผล
ฮะ มุบตะดาต้องอยู่หน้าเสมอ
อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นคำคู่
ทุกประโยคเลยครับ
ทุกประโยคยกเว้นบางบางครั้งมุบตะดาอาจจะอยู่หลังได้
ใช่ไหม แต่ถ้ามีประโยคแล้วเนี่ย อันนี้เห็นเป็นนามเป็นหมายหมายนี้จะนามเหมือนกันเหรอเป็นนามคำนามเหมือนกันเหรอยังงงคืออ๋อนี่คือคำนาม
อ่า เขาวางพื้นฐานมาเนี่ยให้เราจำตรงนี้ไว้ก่อน
เหมือนเหมือนหมายนี่ตัวขยายความ
แต่ต่อไปล่ะมุบตะดาเนี่ยอาจจะไป
ใช่
ใช่ปะ
อยู่หลังก็ได้
เป็นคอบัสคอบัสแปลว่าขยายความ
เห็นไหม
น่าจะอย่างนั้น
อ๋อ แล้วทำไมถึงคำนามถึงไม่หมาย
อย่างเช่นเราบอกว่า
เพราะมันเป็นคำนามทั้งคู่ไงอย่างเช่น
เวลาเราอ่านกุรอานอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเอาเวลาเอรอบ
หมายเหมือนถ้าเป็นคุณศัพท์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อัลฮัมดุเป็นอะไร
ใช่ไหมเป็นคำคุณศัพท์
มุบตะดา ลิลลาฮิ
ผู้ชายคนนี้
เป็นคอบัร
หล่อพูดอย่างนี้นะถ้าผู้ชาย
ไม่
หล่อมัน
คนนี้เฉยๆหล่อพูดพูดมาทำไมเอางี้
มีอะไรเลยอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยได้แล้ว มุบตะดากับคอบัรอัลฮัมดุลิลลาห์
หล่อเลยรู้ประโยค
ถ้าหล่อภาษาไทยเป็นคำ
ใช่ไหม แล้วก็
ก็เป็นคำนาม
ผู้ชายเป็นเป็น่เป็นคำนาม
เอ อบางทีเรา
หล่อนี่เป็น
บางครั้งเนี่ยเขาก็จะเอา
คุณศัพท์
ถ้าหล่อถ้าหล่อในภาษาไทยเป็นคุณศัพท์
เอาเอาอะไร
คุณศัพท์
เอา
แต่ถ้าหล่อในนี้
เอามุบตะดาไปไว้หลังก็มีเหมือนกัน
น่าจะ
นามเลยเหรอ
น่าจะเป็นนาม
เพื่อ
แล้ว แล้ว
มีเป้าหมายบางบางอย่างเช่นให้เกิดความอะไร
แล้วผู้ชายหล่อ สมมติถ้าผู้ชายหล่อจะเป็นนามยังผู้ชายเป็นนามถ้าหล่อถ้าหล่อเป็นนามแล้วผู้ชายก็คือนามซ้ำนาม
เอ่อ
คำนามทั้งคู่เหรอ
ใช่ใช่เป็นการให้ความสำคัญ
อย่างมันมีกริยาอย่างในตัว
ให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นก็ได้
อันอามี อันอามีเนี่ยมันมาจากอามานะใช่ไหมล่ะ
อืม
จากอามานะก็เปลี่ยนเป็นอามานะเป็นอามี เป็นคำ
อ่าลองลองมาแต่งประโยคหน่อย
เอามันทำให้เป็นกริยา
ข้อสองก็บอกว่าอิจอัลกุลละอิสมินมินัลอัสมาอิลอาติยะ จงทำให้ทุกๆคำนามต่อไปเนี่ยมุบตะดา คำนามที่เขาให้มาจากเนี่ยนะเป็นมุบตะดา วะอัคบิรอันฮูบิคอบารินยูนาซิบุฮูแล้วก็ ให้เราหาคอบัตมาให้มุบตะดาเหล่านี้ นะด้วยกับคอบัตที่อะไรเหมาะสมกับมันอ่า อ่าคำที่หนึ่งอัสซาบู จะบอกไงดีอัสซาบู มามานาอัสซาอัสซาแปลว่าอะไร เสื้อผ้า
จดีดุ
ยาดี
ไอ้วะอัสซาบู
ยาดี
จาดีดุน มาชาอัลลอฮ์อ่าได้ละมาชาอัลลอฮ์นะอัสซาบูจาดีดุนประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่สองอะไร
อันไหนอ่ะ
นี่แบบอัลกุลฟาตุ
อันล่างเนี่ยคือฟ้า
อ่า
กุร
อัลกุรฟะแปลว่าห้อง
อ๋อ
อัลกุรฟะเป็นไงดี
ฟาซีฮะ ฟาซีฮะตุ
ห้องเป็นไง
ฟาซีฮะตุ
ฟาซีฮะตุน
กว้างกว่า
ได้
กว้างขวาง
เห็นไหมเออ
ดรอจ
อ่าคำที่สาม
อัดรอจ
ซอฟา
อัดรอจ
อัดดารอญะตุ
อัดรอจ
ดัรรอญะแปลว่าอะไร จักรยานมาชาอัลลอฮ์อัดดารอญะตุจักรยานเป็นไงดี
อัสวัด
ฮะ
อัสวัด
รถจักรยานจะหาคำอะไรจักรยานนั้นเป็นไงดี
อัสวัดุ สีดำ
ฮะ
ยาม ยามิล จามิลจามิล
จามีนก็ได้
จะมีลุนหรือจะมีละตุน
จามีลุน
จามิล
จะมีลุนหรือจะมีละตุน
จามี
นี่อัตตรอญะตุมีตานะ
อ๋อจามี
อ่า ดัรรอญะจะมีละตุนได้
จามีลุน
หรือจะบอกว่าจะดีได้
จาดีดุ
จะดีดะตุนก็ได้
จาดีดุน งงหมด
เออ
ผู้หญิงเนี่ย
อ่าคำต่อไป
เสื้อ
ใช่
ดอกไม้
หน้าร้าน
อัสซะฮเราะตุ
ผู้หญิง
ดอกไม้หอม
เอออันนี้อันนี้สุดๆเป็นยังไง
มีตาคม
เสือ
ตาเอาตาคมเลยก่อน
หอม ไม่มี
ดอกไม้เป็นไง
สวย
สวยอ่านึกภาษาไทยก่อนดอกไม้นั้นสวยสวยยังไงดีสวยคำว่าสวยจะมีได้
จะจะมีละตุน
ยามิล
จะมีละตุนมาชาอัลลอฮ์
แล้วหอมมาหอม
อ่าจะมีละตุน
หอม
อ่าต่อไปอัสซารีรุแปลว่าเตียง อัสซารีเตียงเป็นไง เตียงก็เป็นไง
นุ่ม ใหญ่กว้างขวาง
เตียงไงดีเตียง
เอาใหญ่ขนาดนั้น
กาบีรุนอ้าวเตียงมันใหญ่
กับวิว
อ่าได้ อ่าให้มันได้ใจความกันแล้วกันเตียงใหญ่มาช กาบีรุน
เก้าอี้
กุรซี
อัลกุรซียู
เก้าอี้
เก้าอี้ เก้าอี้นั้นเป็นไง เก้าอี้นั้นเก้าอี้นั้น อ่ากอดีมน บารักัลลอฮุฟีก อัลกุรซี กอดีมน ได้ เก้าอี้นั้นเก่า เพราะนั้นในกุรอานมีอยู่อายะหนึ่งอายะใด อายะกุรซี นะอายะกุรซี
อย่างดีเลย
แปลว่าเก้าอี้ นะ อัลลอฮ์ประทับอยู่บนบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะอาลาวะรตะฟะทรงสูงส่งอยู่เหนือบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในรายงานก็บอกกุรซีเนี่ย กุรซีคือ เอ่อกุรซีในที่นี้คืออะไรเป็น ที่วางพระบาทของอัลลอฮ์ ใช่ไหมทรงยิ่งใหญ่แต่ว่าเราเราไม่รู้หรอกมันขนาดไหน รูปร่างเป็นยังไงเขาบอกเอ๊ะ อัลลอฮ์มี มีมีพระบาทด้วยเหรอ
เป็นทหาร
ก็จะเหมือนคนนะสิ อ่ะเหมือนยังไงอ่ะ ใครบอกว่าเหมือนอ่ะ
ไม่รู้
ใช่ไหม เพราะนั้นเรื่องของอัลลอฮ์ตะอาลาเราไม่ต้องอะไร ไม่ต้องไปคิดเพราะอัลลอฮ์บอกว่าไลซะกะมิสลีชัย ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์ เพราะฉะนั้นที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกเราในกุรอานบอกในซุนนะห์แสดงว่าพระองค์อยากให้เรารู้
ว่ามี
คุณลักษณะของพระองค์เราก็รู้แค่นั้นแหละ แต่ว่าข้อเท็จจริงเรารู้ไหม
ไม่รู้
ไม่มีทาง นะแค่สิ่งถูกสร้างเราก็ไม่สามารถจะมองได้หมดแล้ว ยังบอกให้อัลลอฮ์มีตา อัลลอฮ์ทรงเห็นมีพระองค์มีตาแล้วก็ตามันก็เหมือนมนุษย์นะเนี่ยจะเหมือนได้ไง นะไม่เหมือนกันนะไม่มีอะไรเหมือนพระองค์สักอย่างเดียว
อาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวคน คนจินตนาการ
อ่าต่อไป
กุรซีกีตาร์
อัลกิตาบูแปลว่า
หนังสือ
หนังสืออัลกิตาบู โอ้โหไปคิดศัพท์ยากหมดเวลาแล้ว เวลาสอบเนี่ยนะ
กี่ใบ
ได้คะแนนเท่ากันอย่าไปคิดของยากอ่าเอาของง่ายๆที่เราจำน่ะ
มุฟีดุน
อ่ามันต้องไปหาคำศัพท์โอ้โหมันต้อง เขียนไปนี่นะโอ้โห ครูต้องให้คะแนนเยอะแน่เลยคะแนนเดียวเหมือนกัน ใช่ไหม
มุฟีดุน
อัลกิตาบุโมได้
มุฟีดุน
โมฟีดุนอ่า นะ มีประโยชน์ สมัยก่อนเขาบอกวะคอยรุจาลีซินฟิซซะมานิกิตาบ เพื่อนที่ดีที่เป็นเพื่อนอะไร เพื่อนคุยที่ดีหรือว่าเพื่อนที่ ที่ดีที่สุดเลยก็คือหนังสือ เพื่อนที่ดีที่สุดเลย ไปไหนติดหนังสือไปด้วย ไม่มีใครคุยเราก็อ่านหนังสือ ใช่ไหมสบาย อ่ะต่อไปคำสุดท้าย อัลฮัรรุ
อัลฮา
ใครตอบได้มีรางวัลให้อัลฮัรรุแปลว่าอะไรอัลฮัร ไอ้ความร้อน อัลฮัรรุชาอะไร ชาดีดุน ชาดีดุนความร้อนนั้นเป็นไง ร้อนรุนแรง อ่า ก็เรียนมาประมาณที่กับเกือบประมาณครึ่งเล่มแล้วนะเหลือสักครึ่งหนึ่งก็หลังรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์เจอกัน
อาจารย์อย่างอย่างนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า เราจะเติมคำว่าสีเข้าไปก็ใส่คำว่าสีเข้าไปได้ไหมก็อย่างเช่นคำว่าอย่างห้องจักรยานก็คือเราเติมคำว่าสีก็ใส่คำว่าสีเข้าไปเลย
อ่าสีได้เลย
สีได้เลยอย่าง
อัชวารุสีดำ
อ่า
อะมาก็จะเป็นอะมาอย่างนี้ป่ะอาจารย์
จะใส่สีใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องดูอีกว่า เอ่อตัวที่เราจะใส่ ที่เราจะให้สีเนี่ย มันเป็นมุซักกัตหรือมุอันนัส เป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงอย่างเช่นเราบอกว่าอัดดารอญะตุ เห็นไหม
มีตากลมๆท้ายๆ
จักรยานเป็นเพศชายหรือเพศหญิง
ไอ้หญิง
หญิงมีตา
มีตา
ดูถามว่าจักรยานมีเพศด้วยเหรอฮะดูดูมีตา เราจะบอกจักรยานสีอะไร
แดง
สีแดงฮัมรอ อู อัดดารอญะตุฮัมรอ ถ้าเราบอกว่าอัลกิตาบู
อ๋อ
อะฮ์มารุ สีแดง
อ๋อ
อัลกิตาบูอัคดอรสี สีเขียว ถ้าเป็นอัตตรอจะคอดอะไร คอดรอ อู
เติมตากลมไม่ได้ครับอาจารย์
หืม ไหน
เติมเป็นเอ่อ เปลี่ยนจากอาลิฟฮัมซาเป็น
ไม่ได้
ตาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
อาลิฟรูปยาก็ไม่ได้
อ่า อัตรอจตุซอฟรอสีเหลือง จากอัสฟัรใช่ไหม อัลกิตาบุอัสอะไร
อัสฟา อัสฟา
อัสฟัรสี อัสฟารุอัคดารุ อย่างเงี้ย นะ ก็ต้องต้องต้องไปอีกสักพักหนึ่งนะแต่ว่า เวลาเราเขียนต้องต้องใช้ลักษณะนี้ อัลกิตาบอะห์มัร ถ้าเป็นเพศหญิงเป็นฮัมรอ
อันนี้เพศชาย อันเพศชายครับ
อ่าอัลกิตาบเป็นเพศชายเพราะมันเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีตา
อ๋อ
ก็เป็นอะห์มัร อัคดรอัสฟัร
อ๋อใช่อันนี้คำซาอ่า
สีเหลือง เคยได้ยินว่าใครเขาฟัตวาใส่เสื้อเหลืองไม่ได้มีไหมเคยได้ยินไหมแปลกมากเลย
เคย เสื้อเหลือง เสื้อแดง
ฮะ
เสื้อเหลืองเสื้อแดง
เออ สงสัยจะการเมืองแต่จริงๆแล้วเสื้อสีเหลืองโดยสีของมันนะนะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่มีข้อห้ามแต่ประการใด
ตาสังเกตได้คือเพศหญิง
ใช่
ใช่ปะ
มีมีตา
อาจารย์อาจารย์อธิบายมีด้านอัสมาอูมีฮัมซาตรงนี้มันตอนมาไง
นะ
มีมีอัสมาอูนี่
ก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ปะเป็นอย่างนี้เลยใช่ปะ
ชื่อหลายชื่อใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ใช่
อย่างนี้ใช่ปะ
อิสมุนไง
ตากลมมาก่อน
แล้วจะมีฮัมซาอยู่ข้างหลัง
ตาใช่ปะ
มีฮัมซาอยู่ข้างล่างเลย
ตาตา
แล้วก็ถ้าเป็นนี้ก็เป็นนี่เหรอบ้าเหรอ
อิสมุนอัสมาเป็นคำนาม
ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีตา
อ๋อไม่มี
เอ้ยเพศชายใช่ไหมนะเพศชายไม่มี
มันไม่มีฮัมซาก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
ตา
มันเป็นคำพหูพจน์
ไม่มีตามันจะมี
คือคำนามทุกคำในภาษาอาหรับมันจะมีพหูพจน์ของมัน
อย่างเมื่อกี้เนี่ย
อย่างอิสมุน
อามัดใช่ไหมอามัด
อิสมุนคำนามใช่ไหม
ครับ
อามัด
พหูพจน์ขึ้นมาคืออัสมา
อามา
แล้วก็อะไรนะถ้าเป็น
อู
กีตาบุญอา
ผู้หญิง
ตลอดเลยเหรอฮะ
อามาอามารุ
อ่าเป็นอัสมา
กีตา
อย่างกีตาบุญ หนังสือเล่มเดียวถ้าหลายๆเล่มกู้ได้ กูตูบุญ
อุตุบุญ
ฟีฮากูตูบุงกอยมะ เห็นป่ะกีตาบกุตุบ
อุตุบุญ
มันจะเป็น เอกพจน์ กีตาบุญกอละมุน